ครับผมครูดำศรีจันทร์นะครับก็ธุรกิจก็คือโรงเรียนสอนมวยไทยครูดำนะครก็เป็นชื่อของตัวเองเะครับผมเราจะเน้นในเรื่องของศิลปะมวยไทยที่จะเข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการสอนเทคนิคการสอนที่มีความสนุกสนานพูดตรงๆว่าธุรกิจผมเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนะครับเพิ่งประมาณตอนนี้ก็2ปีกว่าก่อนหน้าน,นี้ก็ไปแจกโบชัว แจกพักหนึ่งมันก็มีฟีดแบ็กกลับมาบ้างแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยการเป็นนักกีฬาด้วยการที่เราแข่งขันกีฬาอะไรมาต่างๆค่อนข้างจะเยอะแต่ในเรื่องของความเป็นอาชีพในเรื่องของการตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่มีและเราไม่ถนัดเลยแต่พอเรามาทํากับไอท็อปพัทเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคนก็เข้ามาเรื่อยนะครับก็ประชาสัมพันธ์สื่อต่างๆปากต่อปากแล้วก็การเปิดเน็ตเข้าไปเนี่ยคนทั้งจะค้นหากันเยอะเราก็เห็นผลทันตาครับผม